ตอนที่
พี่ไฟฝากวะ
แตงโมออก แล้วเต้ยเขาแบบกอดแนนยังไงแล้วแนนร้องไห้เพลงก็มาข้างหลังไงเพลงก็มาข้างหลังแนนแล้วก็แบบ
พี่เทนตกใจพี่เตยอ่ะ
แนนใจเย็นแล้วเต้ยก็แบบแนนแนน แบบนี้แบบ นึกออกได้เลย
เฮ้ยเต้ย hardcore อ่ะ
ขออีกรอบขออีกรอบ
แต่ว่า
ขออีกรอบ
รอบตรงนี้เลยแหละ
แบบนี้มัน แค่ตกใจถอยเลย
เห็นนี่ทีคือแบบโมอยู่ตรงนั้นแล้วยิ่งร้องหนักยิ่งจะล้มจะล้มจะล้ม
เจอพลังจากนั้นจงพลังเข้าไป
ไม่เอากุ้งอีกไหม อะไรนี่จะล้มอ่ะ
แย่งซีนเป็นรุมก่อนพี่แนนจ้ะ
อันนี้แย่งซีนตั้งแต่วันเกิดไอ้ฟิล์มแล้ว
ไม่ตั้งใจอะ
พี่ไอพี่แทบ
ไข่มันถูกเปลือกอะ
มันอยู่ที่การสองถ้าคุณสองน่าจะดีมั้งคงไม่ติดหรอก
ตอนพี่ริวกับฟิล์มก็เหมือนกันเนาะพี่เต้ยอ่ะ
โอ้ยนั่นก็เหมือนกันเลย
ก็มาบอกแบบ
พี่เทมถอยตลอดเลยเห็นเต้ย
เล่นใหญ่ทุกงาน พี่รักแกนะ
ลุกขึ้นมา รักแกนะพี่รักแกนะ
ขนาดนั้นเลย
โอ้ยขนาดนี้คนนี้
ไม่ดูหน่อยดิคำว่าพี่ริวอ่ะ
เล่นใหญ่แล้ว
พี่ดิวเหรอ
ไม่แต่ฉันได้ยิน
พี่ดิว
แต่เสียง
ยัง
พี่ดิว
เต้ยจริงๆแล้วเหรอ
มันเขียวอย่างนี้
พี่ดิวต้องยืนขึ้นด้วย
ไป
เทมก็ยืนอยู่แบบ
พี่แดง
ค่อยๆเฟี้ยวกันแบบพี่ดิวแบบแล้วเฉยๆก็
เดี๋ยวเหอะ เวอร์ overact อะ
แต่อันของเฟรมด้วยอันของเฟรม
ไอ้อันของปิมเนี่ยใครๆเขาก็รู้
ของไป
เอารีบ
นี่ก็แย่ง
ฟิล์มนอนแล้วฟิล์มนอนไม่ไหวแล้ว
ฟิล์มนอนแล้วเทมกำลังจะแบบเฟรม
นอน อ่ะพี่เต้ยไงเต้ย
เต้ยแบบลุกขึ้น
ก็มันไม่มัน
ฟังพี่
ร้องกันนั่นแหละ
ชอบอ่ะ
เมื่อวานก็เหมือนกัน
ก็ร้องอยู่นั่นแหละไม่รู้เรื่อง ร้องอยู่นั่นแหละฟังแม่ฟังอย่างเงี้ย โอ้
หนาว
ไอ้นี่ก็ กินกิน
เออพี่แนนกิน
แนนไม่ได้ยินแต่แนนแนนไม่เป็นไรแนนก่อนแกแนนแนนไอ้นี่ก็ แนน ไอ้แนนแบบ
เอาพี่แนนกินอ้าวพี่แนน
โอ๊ยก็เล่นเล็กๆเราไม่ฟังกันอ่ะ
ฉันเหมือนกัน ฉันร้องไห้
You run the world จริงๆ <laughs> You run the world.
You run the world.
ก็เล่นเล็กๆแล้วไม่มีใครฟังอ่ะแบบมัวแต่ เป็นบ้ากันอยู่แบบเพลงตีมัวจะขึ้นแล้ว
โอ้แต่ เมื่อคืนตอนฉันคือฉัน